คุณพี่สวัสดีค่ะน้องที่ใส่น้ำเรสคันสีแดงหมดเวลาแล้วนะคะ น้องที่ใส่
เวลาแล้ว
แล้ว
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายพี่มาเร็ว บ๊ายบาย ยังไม่เบื่อเลยไม่ได้ขนาดไม่ได้นอน ไหนทำตาหวานหน่อย ตาหวานหน่อยค่ะ หมดเวลาแล้ว ตาหวานหน่อย โอ้โห